สดๆนะครับ
เฮ้ยพ่อมันขยับน่ากลัวมากเลยว่ะ
เนี่ยครับ ขยับเห็นไหม
แม่มันไม่เข้าอะไรเนี่ยมันเข้าเต็มเลยเนี่ย
เข้าก็ปล่อยมันติดมือก็พอแล้วนะ
นี่ครับ มายังไม่ถึง10 นาทีเลย
นี่มันขยับน่ากลัวมากเลยว่ะ
ไม่ถึง10 นาทีเลยจะพอกินแล้วครับ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้ว่างๆมาขูดหอย เสียบที่หาดจอมเทียนนะครับ
โอ้เสียบเลยวันนี้
นี่ครับหอยเยอะมากเลย หอยเสียบครับ ไปผัดอร่อยนะครับ ง่ายนิดเดียวครับนี่ตุ๊ก
อืม
นี่ครับเก็บ ไปผัดอร่อยนะครับ
อยู่ในทรายนี่ได้เลย
อยู่ทรายตรงนี้แหละครับมีเกือบทุกที่ครับ ใครได้มาเที่ยวก็ลองมาขุดดูครับ
หอยเสียบหอยเสียบ
ผัดอร่อยนะ นี่ครับ จะมาเก็บสัก10 นาทีครึ่งชั่วโมงจะได้เท่าไหร่ได้เยอะไหม
ไม่ดึงขึ้นไหนหรอกมันดมอ่ะ น้ำมันแรงจัง โอ้ตัวใหญ่อะไรเนี่ย
นี่ครับ
ไม่รู้เลยแม่
ดูตัวใหญ่
ตัวอะไรวะมันใช่หอยแครงตรงกลาง
ใช่ใช่
ดีดี ดีหรอกเอา
เต็มเลยวะ
เยอะอยู่
เยอะมากเลยครับ
เล็ก
โอ้โอ้โอ้
เวลาน้ำขึ้นก็จะมากับน้ำ
โอ้โห ตามขึ้นน้ำมามีเยอะเนี่ยเกมมาแบบนี้กันเนี่ยตรงนี้
โอ้แม่เยอะมากเลยแม่ดู
ขึ้นน้ำมาเยอะมากเนี่ยโอ้เต็มเรียบเลย
นี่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 
ไม่ใช่เลย
นี่ครับ
นี่ลูกนี่พวกนี้ใช่เหมือน
โอ้ย มันเห็นมันลอย
เอา
ด้วยกระบุกด้วย
ขอโทษนะครับค่อยจับกล้อง นี่ครับ
เฮ้ยมันขุดมันขุดมันขุด ไหนว่าเห็นดินมันขยุบขยุบอะแล้วมันขุดมาเจออะ
เยอะมาก นี่ครับ
เฮ้ยแม่ขยุบขยุบอีกแล้ว
เห็นไหม เพราะว่าตีนเขี่ยขึ้นมาก็ขึ้นมาเต็มเลย นี่ครับไส้หมดนะครับ
แม่มันเหมือนมือมันเปียกน้ำอะแต่มันก็ไม่เปียก
เอา นี่เดี๋ยวผมจะตักให้ขึ้นดูนะ
ไอ้นี่แม่หอยอีกแล้ว
มันมีเยอะจริงป่ะ
ขยุบขยุบขยุบอีกแล้วขยุบอีกแล้วเต็มเลย
นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมดูดิเตรียมเลยครับ เตรียมเลยนี่นี่นี่มันขยับเลยนะครับ มันเข้าไปขุดเข้าไปไวมาก เนี่ยครับโอ้ย สวย
ไม่ได้น้ำมาแต่มาตักน้ำ
เอา เนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยใครดูนะ เนี่ยครับเห็นไหม เยอะมากเลยครับนี่ใช่หมดเลยนะครับนี่นี่ นี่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  นี่ครับ
เนี่ย เขาตีหอยให้เรา
เนี่ยพี่ก็มาตีให้
เออ เนี่ย
เอา
ไม่เอาเหรอ
นี่ เยอะมากเลยเอาตะแกรงมาร่อน
ถ้าตัวเล็กเอาหรอว่าตัวใหญ่
เอาไปหมดเลย
นี่ครับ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  เห็นไหมมันคานอยู่ เนี่ยครับเวลาน้ำขึ้นมา
ตั้งแต่มือ
เห็นไหม
หรือว่ามือมันรั่วเปล่าวะ
มันเหมือนมือมันเปียกน้ำเลย
เนี่ยครับเสียแน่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  สนุกมากเลยสนุกมาก
นี่ทำไมหวยมันเยอะจัง
สนุกสนุกสนุกเริ่มสนุกแล้ว เก็บเยอะมาก เก็บแป๊บเดียวก็เลยกินแล้ว
โอ้โห มันวิ่งมาตามน้ำด้วยนะ
ขึ้นมาตามน้ำมันจะขึ้นมาตามน้ำเวลาน้ำขึ้นมา
เฮ้ยแม่จมจม
ดูครับว่าน้ำตรงนี้ ใสไหม น่าเล่นไหม หลังจากปิดมาหลายเดือน เก็บหอยไปผัดได้ด้วยครับ นี่ครับ เวลาน้ำพัดมันก็จะ ไปกับน้ำ
มันเรียกอะไรของแม่มันเนี่ย
นั่นนั่นเนี่ยพี่ก็มาให้เนี่ย เด็กเอาที่ตัวใหญ่นี่ลูก นี่ให้มันขยับดิ นี่ครับหอยเสียบเนี่ยของสดๆนะครับ
อุ้ยพ่อมันขยับน่ากลัวมากเลยว่ะ
เนี่ยครับ ขยับเห็นไหม
แม่มันไม่เข้าอะไรเนี่ยมันเข้าเต็มเลยเนี่ย
เข้าก็ปล่อยมันติดมือก็พอแล้วนะ
นี่ครับ มายังไม่ถึง10 นาทีเลย
นี่
นี่มันขยับน่ากลัวมากเลยว่ะ
ไม่ถึง10 นาทีเลยจะพอกินแล้วครับ นี่ครับ
เยอะมากเลย
เนี่ยเยอะมากครับแค่ขุดแป๊บนิดเดียวก็ได้นะครับ
นี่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 
นี่ครับ
นี่เป็นหอยหมด
เนี่ยเพียบเลย ขอโทษนะครับเพราะว่าผมจับกล้องอยู่ก็เลย เอาเท้าเขี่ย
หอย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 
เรียกว่าตัวใหญ่หน่อยก็ได้ครับแต่มันมีในนะครับ มีในเยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับเวลาน้ำพัดขึ้น วัดเอาแค่ตัวใหญ่นะครับลูก
ไม่วัดลองเคลียร์ดู
เรียนก็ใส่ไปด้วย
ใครเอาใส่ว่าจะรู้ได้ไงว่า
เลย
แป๊บเร็วก็ได้กิน
เนี่ยตัวเล็กกับ
เอาตะแกรงมาร่อนนะครับง่ายดี เอาตะแกรงร่อนแป๊บเดียวก็ได้เป็นถุงแล้วครับ สนุกมาก เอาไปกินนะครับไม่เนี่ยเรียน ดูนะดูนะผมจะขุดขึ้นไป นี่เห็นไหม เทียบเลย นี่เนี่ย ไม่ใช่ของตายนะครับเห็นไหมขยับอยู่นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม เยอะมากเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เยอะมากเลย เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น้ำสะอาดตรงนี้ นะครับ มาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเยอะมากเลย
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะติดน้ำนะครับขุดที่แบบไม่มีน้ำนี่ก็มีนะ เนี่ยครับดูนะที่แบบแห้งๆอย่างเงี้ยที่มันอยู่ใกล้ๆน้ำ มีนะครับ
เยอะมากที่ใกล้น้ำเยอะ
นี่ครับแต่ไม่ค่อยเยอะเหมือนในนั้น ที่ในน้ำมันเยอะกว่าครับ ที่ใกล้น้ำ ถ้าเอาตะเกียงมาร่อนมันแป๊บเดียว ที่เราขุดไปเมื่อกี้นี่ครับมันมาอีกแล้วนะ มันมีอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับ เห็นไหม แป๊บเดียวมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมไปแล้วนะครับ พอน้ำพัดมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เยอะมาก ขุดนี่เลี่ยนเกลี้ยกนะครับ ก็ได้กินอยู่นะ แป๊บเดียวก็ได้ผัดสักถ้วยเงาแล้วครับไม่เอาเยอะแล้วครับเอาแค่พอกิน อร่อยนะปลารสชาติดีด้วย ไปผัดไปอะไร ผัดสาผัดอะไรก็ได้ครับ ยอด แล้วก็ช่วงนี้น้ำใสด้วย บรรยากาศเก็บหอยนะครับไม่มีอะไรว่างๆอยู่บ้าน มันอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยมาถ่ายดูเนียนครับ หรือใครได้มาเที่ยวก็ลองขุดดูนะครับ หอยเสียบ นี่ครับ นี่ ใช่หมด ยิ่งน้ำพัดขึ้นมามันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ นี่เห็นไหมครับเห็นไหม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  เนี่ยครับเยอะมากเลย เนี่ยเวลาน้ำพัดขึ้นมามันก็จะเหมือนคล้ายๆมันพัดขึ้นมาครับ เนี่ยใช่ไหม ใช่หมดนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับนี่ครับเห็นไหม ยังไม่ตายนะครับเนี่ยขยับไปเห็นไหม มา10 นาทีครับได้10 นาทีก็พอได้ผัด แค่10 นาทีก็ได้ถ้วยนะครับ นี่ แป๊บเดียวก็พอกินเอาแค่พอกินครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับน้ำมันพัดขึ้นมา ทั้งน่ารัก ของกินนะครับไม่ว่ากันนะครับทำมาหากิน ผมมาไปกินนะครับไม่ใช่มาเอาเล่นๆนะ ไม่ลาม่านะครับ นี่ครับเยอะมากเลย นี่ตัวใหญ่ด้วยนะ เชิญเลยครับพัทยาตอนนี้น้ำใส เยอะมากเนี่ยครับ นี่ครับ น้ำพัดขึ้นมากวางนี้ เห็นไหมมันขยับอยู่นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เห็นไหม สดๆนะ
ไม่รู้
ครับเดี๋ยวมาลุ้นตอนสุดท้ายว่าจะได้เยอะขนาดไหนจะเก็บแค่ครึ่งชั่วโมงครับ ลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจเลยนะครับ เอาแค่พอกินครับพอกินสักถ้วยก็จะกลับแล้วครับ บายครับไปแล้วครับกดไลค์กดตามเป็นกำลังใจนะครับ